เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพานั่งเจ้า FR 210นะ รถใหม่นะ คลิปที่แล้วก็ นั่งไฮเทค212มาดูเจ้าหลิวกง ก็ขออนุญาตถ่ายหลายๆคลิปหน่อยนะกับทีมงานเสี่ยแบงค์ครับ แบงค์แมคโครเล็กบ้านฉาง นะครับ คนขับชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ พงษ์ อ๋ออาจารย์พงษ์ อยู่ รัตนวาปี หนองคายหรือเปล่านะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพานั่งคันนี้นะ นี่กระไส้กระไส้4 เมตร 20หรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้า4 เมตร ไม่น่าใช่นะเนี่ย4 เมตร 20หรือเปล่าเนี่ยฮะ ดูจากสายตาเนี่ย4 เมตร 20เนี่ย ใช่ไหมหรือว่า4 เมตร ขอบอะไรเนี่ย อ่ะ อู้ยังไม่ได้ขอเขาเลยครับ อุ้ยต้องโดนต้องโดน ไฟตัวนี้ต้องโดน ดูดิ สวย สวัสดีครับ ไปด้วยหน่อย
สวัสดีครับแฟนครับ
ไปด้วยหน่อย โอ้ forward เด้นี่ สวยมากเลยว่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลย ดูดิ สัมภาษณ์หน่อย โอ้ เจอแต่แบบนี้เลย โอ้ยเอามีเด็กด้วยเหรอ
เหยียบขึ้นมาแล้ว
ขออนุญาตด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ ไม่
พอดี
ฮะ
กินนอนในรถครับ
อ๋อ
เลยต้องตีเบาะนอนเลย
อันนี้กินนอนด้วยกันได้เหรอ
อันนี้เด็ก
ได้ค่ะ
ฮะ
เด็ก
คนที่บ้านรู้ไหมเนี่ย ฮะ
ต้องมีไว้หลายๆที่
<laughs> โอ้ นี่นอนสองคนได้เหรอ
ได้ครับตัวเล็กๆนอนได้
เออตัวเล็กถ้าพอๆกันเลยเนาะนี่
ได้
นอนได้เหรอ เออ นี่ต้องโชคดีๆนะนี่ มันก็เด้งบ่อย <laughs> ต้องไปจัดโชคเอ็มตีระเบิดแล้วเนี่ย
ต้องอัด ต้องอัดจระบีบ่อยๆ
เออ
เดี๋ยวเพื่อนรู้
ใช่ไหม จอดบ่อยนี่รถโยกบ่อยนี่ นี่โอ้รถสนามวะนี่ มีนี่ฟงนี่ฟรีโอ้ย นี่ อันนี้คนอุบลเลยเหรอ
ไม่ครับอันนี้ผมอยู่ศรีสะเกษครับ
อ๋อศรีสะเกษ
ครับ
อ๋ออยู่อำเภออะไร
อยู่ขุนหาญครับ
อ๋ออยู่ขุนหาญนี่นะ
ครับผม
โอ้ ขุนหาญนี่ มาหากินแถวนี้ก็เยอะนะ
เยอะเยอะอยู่ครับ
ขุนหาญน่ะรถเล็กอ่ะอันนี้รถเล็กไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
นี่รถกลางเนาะ
อาจจะโซนกรุงเทพรถมันเล็กเยอะ
พวกอะไรนะโต้งเสียโต้งอะไรนะ
สามคิว อ๋อเสียตรงไม่อยู่โซนลาดกระบัง
ใช่ไหม
โซนลาดพร้าว
เออเจอเขาอยู่นะ
ครับ
เจออยู่สวนเอ้ยสนามเจ้างอยได้ไปไหม
ไปครับไป
ไปอยู่เหรอ
ครับ แต่ก่อนก็วิ่งกับเสียโต้งอยู่เคยร่วมงานด้วยกันอยู่ครับ
อ๋อ เหรอ
วิ่งอยู่กรุงเทพแต่ก่อน
แต่ก่อนวิ่งด้วยกัน
ครับผม
อันนี้มาอยู่ระยองนานยัง
ยังครับไปไปมามาครับ
ไปไปมามา
ครับมีงานนี่ก็มานี่มีงานกรุงเทพเข้าก็ไปกรุงเทพ
โอ้ อ๋อมันก็ไม่ไกลเนาะ
ครับไม่ไกล
จากนี่ไปกรุงเทพ
ใช่
นี่ทำแต่รายวันเลยเหรอ
ครับใช่
โอ้ ไม่ได้ไปวิ่งงานทงงานเที่ยวแถวบ้านเราเลย
ไม่เคยไปเลยครับงานตรงงานเที่ยว
เมียไม่ให้ไปหรือเปล่า เมียชอบอยู่กรุงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหลือหรอกพี่วิ่งอยู่บ้าน
เนาะ รถพี่ก็ไม่ค่อยเหลือไม่เหลือเลยแหละ
ใช่ครับ ใช่
ว่าก็พูดกันตรงๆนี่แหละ ขายจะขายออกกันหมดแล้ว
โอ้ตอนนี้รถแถวบ้านก็ขึ้นมากรุงเทพกันเยอะพี่
อ๋อนี่ไงรถเล็กนี่
ใช่
ของใครเนี่ย ของอีกทีมหนึ่งเหรอ
อันนี้อีกทีมหนึ่งครับอันนี้
อันนี้โทษนะ อันนี้ซื้อสดหรือซื้อผ่อน
ผ่อนครับผม
ผ่อน
ครับ
เดือนเท่าไหร่
ส่งเดือนละ30,000ครับ
30,000
ครับผม
แต่30,000นี่วิ่ง10 วันก็ส่งได้เลยนะ
ครับถ้ามีงานทุกวันก็
อันนี้ทำงานได้ทุกวันไหม
ช่วงนี้ก็ทุกวันอยู่ครับช่วงนี้
โอ้
ยังไม่ค่อยได้จอดไม่ค่อยได้จอดเลย ได้ออกไปไหน
3,500
4,000บ้าง
4,000บ้าง
ครับแล้วแต่ครับ
แล้วแต่ จะรับงานได้
ครับใช่ใช่
ก็ถ้าวิ่งแบบนี้มันก็ส่งได้นะแต่ถ้าไปวิ่งดินส่งไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
นะ ก็ลองดูอ่ะวิ่งแต่บ้านเราเนี่ยเหลือไหม1,100อ่ะ
น่าจะ800แค่นั้นเลยพี่
เนาะ700-800
ใช่
แต่มาวิ่งโซนเนี่ยมันเป็นโซนแบบเรียกโซนอุตสาหกรรมเนาะ
ครับใช่
มันก็จะเหลือหน่อย
ใช่
แต่ก็ต้องมีแบบมีทีมงานที่เรารู้จักเนาะ
ครับใช่
เราจะเข้ามาวิ่งบางทีมันก็ยากนะเนาะ
ถ้าไม่รู้จักคนเลยมาก็
ถ้าไม่รู้จักใครนะ
ไม่ได้วิ่งไม่มีงานแน่ถ้าไม่รู้จักคน
วันนี้30,000ก็
หนักอยู่พี่
หนักนะ
ไม่เหลือหรอกพี่
ส่งกี่ปีแล้วนี่
จะเข้า3 ปี
ก็ยังได้นะ
พอถูๆไถๆครับ
แต่รถยังสภาพสวยเลยเนาะ
ครับ
ผมนึกว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยนะ มองข้างนอกนะ โอ้รถสวยใช่ป่ะ
ชอบล้างรถครับ
แล้วไฟเปลี่ยนใหม่แล้วนั่น หรือไฟอย่างนี้เลย
ไฟไหน ไฟหน้าเหรอครับ
ครับ
ไฟอย่างนี้เลยครับผม
อ๋อรุ่นนี้มันไฟอย่างนี้เลยป่ะ
ครับผม
3 ปีแล้วนะ
กำลังจะเข้าครับได้2 ปีครึ่งมั้ง
ดาวเท่าไหร่นี่
นี่
20-30,000นี่
ฟรีดาวครับ
ฟรีดาว
ครับ
อู้ถึงว่าเด้มันหนักเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่มีทุนครับเลยอยากได้รถใจมันรักครับไม่มีทุนเลยหาฟรีดาว
สู้นี่สู้ได้3 ปีแล้วเหลือกี่ปีครับ
เหลืออีก โอ้ส่งระยะยาวอยู่
ยาวเลยนะ
ครับส่งตั้ง84 งวด
84
ประมาณ7 ปี
7 ปี
ครับ
อีก4 ปี
ครับ
โอ้สบาย
ถ้ามีงานก็ได้อยู่แล้วถ้ามีงาน
4 ปี แป๊บเดียว ถ้ามีพรรคพวกมีทีมงานรู้จักอย่างเงี้ยวิ่งได้
ครับ
เหลือส่งอยู่ ไม่ต้องไปวิ่งไงงานชาวบ้านเราหรอก
เนาะใช่
เหนื่อย วิ่งตั้งหลายเที่ยว ไอ้นี่วิ่งแบบ ไปเรื่อยๆชิวๆใช่ไหม
ชิ วชิวๆ น้ำมันไม่ถึง 500 นะ
ไม่ให้ผู้หญิงขับบ้างไงเนาะแฟนขับบ้างไงขับเป็นไหมนี่
เดี๋ยว ต้องโทรเรียกประกันรอ
<laughs> อ๋อประกันชั้นหนึ่งอีก
จะไม่อะชั้นสามครับ
ยังอยู่ประกันชั้นหนึ่งไหมนี่
สามครับหนึ่งไม่ไหวพี่นะ
อ๋อ เดือนเท่าไหร่ถ้าชั้นหนึ่งเนี่ย
50,000
โอ้ 50,000
เลยเก็บตังค์นั้นไว้ส่งงวดดีกว่า
50,000 ชั้นสามดีกว่าเนาะ
ครับ
เราขับเองเราก็ระวังเอา
ระวังระวังเอา ครับ
เย็น
โอ้เมื่อวานพี่เมื่อวานนี้บุกเบิกเลยเมื่อวาน
เนี่ย
อันนี้มันแห้งแล้ว
แดดจ้าเลยครับ อันนี้เรา พักในห้องหรือพักในรถนี่ถามจริง
พักในรถครับ
ฮะ อยู่ในรถเลย
ครับ
ลูกออกมาในชื่อรถเลยนะ ชื่อ FRR อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพมันก็มีบ้านอยู่ทำบ้านไว้อยู่กรุงเทพ
อ๋อ ถ้าเราไปเช่าห้องอยู่มันก็เสียค่าห้องอีก
ใช่ครับ
เราสู้กินนอนในรถอาบน้ำในปั๊มใช่ไหม
ไม่ ก็จะมีแคมป์ที่เท่าแก่ที่รู้จักกันนะก็อยู่กันจอดกันห้าหกคันงี้ก็มีแคมป์อยู่มีห้องน้ำมีอะไรอย่างงี้
อ๋อ อืม อืมอืมอืม อ๋อก็ดีอยู่นะ
โอ้ถ้าเช่าห้องมันก็ค่ามัดจำค่าอะไรอีก
โอ้
หมดเยอะ
เนาะ
เลยอยู่อย่างนี้ไปก่อน
นี่แหละอยู่นี่แหละบ้านคือรถ
ใช่
เอ้ยรถคือบ้าน เออเหมือนกันแหละ นี่ ไม่จุกจิกหรอกเนาะรถห้างเนาะ
ไม่จุกจิกครับพี่
นี่เครื่องเดิม แมปยัง
เดิมๆครับ แบบนิดๆเฟืองเร็ว
เฟืองเร็ว
ครับ
โอ้วิ่งงานอย่างงี้ก็เฟืองเร็วก็ได้เนาะ
ครับใช่
ไม่ต้องไปเฟืองช้าหรอกช้าเกิน
มันมีแมคโครอยู่หน้างานตลอดอยู่แล้วจมก็
ผมก็ดัน
เท จมก็ดัน
สบายว่ะ นี่ถ้ารถไม่มีงวดนี่เก็บเงินอย่างเดียวเลยนี่
ครับใช่หวังว่าจะหมดงวดเร็ว
เนาะ อีก4 ปี
ๆครับ
สู้ต่ออีก4 ปี มันมีหลายทีมเหรอ
ครับใช่
นี่ บ้านใหญ่มากเลยมีปัญญาซื้อไหมเนี่ย10 ล้าน
พี่มาระยองบ่อยไหมพี่
ไม่บ่อยหรอกนานๆ
ช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วโอ้ยเที่ยวกันเป็นสิบสิบคันนะพี่น่าจะมาเนาะ
ยังไง
วิ่งเที่ยวกัน
อ๋อวิ่งงานเที่ยว
ผมเที่ยว ใช่ รถเป็นสิบสิบ
โซนนี้เขาวิ่งเที่ยวเท่าไหร่ล่ะ
ตอนน่ะงานที่ผ่านมาก็วิ่งกันเที่ยวละ600พี่
600
ครับ ได้อยู่วันละ10
10
11เที่ยว
อุ้ย
ว่ารถมันไม่ติดนะในโซนนี้มันวิ่งเหยียบเอาเหยียบเอากันเลย
เออยิ่งรถอย่างงี้ด้วยเนาะ
ครับ
เข้าด่านในผ่านฉลุยเลยนี่
ผ่านผ่านครับ
เหรอ
วิ่งใส่ด่านอย่างเดียวเลย
ไม่โดนอะไรเลยนี่เนาะคันนี้เนี่ย
ไม่โดนหรอกครับ
ใช่ไหม
ถ้าโดนก็บางทีก็ถ้ามันจะเอางี้ก็เอาแค่ไฟหลังคาแค่นั้นก็ให้มันออกใบสั่งมาแค่นั้นเลยครับ
อ๋อ ไฟหลังคาก็ออกใบสั่งก็จบ
ครับ แต่อยู่กรุงเทพมันทำเที่ยวไม่ได้ครับรถมันติด
กรุงเทพลมติด
เที่ยวแพงก็จริงอยู่แต่ว่ารถมันติด
เอาประมาณนี้นะสู้ต่อไปครับ
เอา
เทผิดเหรอ
ทำไม
ก็ ประมาณนี้นะ
อ๋อนั่นอีกคนนึงนะเป็นคนสั่งแต่ที่แรกบอกว่าโอเคแล้วอีกคนนึงเป็นคนสั่ง
เออ
เอ้าอันนี้เขาว่าโอเคแล้วเขาให้มาลงอีก
เอา
อันนี้เขาโอเคแล้วมัน
อย่างไร
ให้เอาออกอีก
เอาออกอีก ง่อย
ดีแหละต่อพรุ่งนี้อีกวัน
ก็ เราไม่ผิดนะนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ เราก็ได้งานอีกวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีเลย แจ๋วแจ๋ว เนี่ย งานรายวันดีอย่างนี้แหละ รถก็โอ้ไม่ค่อยได้เจอฝุ่น
ครับ
สบาย เจอกันใหม่ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ
พี่จะเข้าไป
กับทีมงาน รถดำนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เนาะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม โอ้ งานดีเงินดีครับ เงินดีไม่มีโกง